สวัสดีครับ มื้อนี้ขวัญฟ้าพาโชคก็สิมาตามต่อเนาะครับ ว่าปู่ห้าเจ็ดแปดเพิ่นได้ตัวประกบมาหรือยัง ที่งวดเอ้ยคลิปที่แล้วเพิ่นให้สามมาตัวเดียวนะครับ มารับชมรับฟังกันครับ ว่าเพิ่นให้มายัง หรือว่า ท่านมาหรือว่ามาแล้วเนาะครับเนาะ งวดงวดที่แล้วก็คือว่านะครับ ห้าเจ็ดตรงๆเนาะครับล่างครับ อืม ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญฟ้าพาโชคด้วยนะครับเด้อ ครับคลิปนี้พาไปเบิ่งครับ
เลขอยู่นี่มันจะมีอยู่คู่หนึ่ง
อืม
ครับปู
บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่ง
ครับ
นะ วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดตั้งแต่ตัดเสือกให้
จังจะฟันจังจะฟันท่งให้
ฟันธงให้บนตัวหนึ่งล่างตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
บาดเองงวดนี้งวดที่ว่าโลกเขียบว่า งวดนี้งวดต่อไปปูที่พัก
ครับ
เอาตามนี้เนาะ
เป็นหยังที่จะพักปู
ก็ขันมันเข้างวดนี้เนี่ยปูที่พักสักวันบางงวดงวดต่อไปจังสิให้
ครับ
อ่า
โอ้
อันนี้หน่วยมันจะ มองง่ายๆก็คือ ขันมันถือติดต่อกันที่ไปหางวดหางวดเดี๋ยวงวดเนี่ยติดต่อกันไปมันก็คือว่านั่นแหละคิดเอาเอง
ครับปูครับ
เออ
โอ้
ถ้าเขางวดนี้ งวดต่อไปสิบหกมีนาปูบ่ให้เลข
ครับ
ปิด
ปิดก่อนนะครับปู
ปิดซะก่อนพักซะก่อน
ครับ
งวดต่อไปจังจะให้
ครับผม
เพราะว่า มันก็ขันมันถึงสองงวดสามงวดเนี่ยมันก็คิดเอาเองว่ามัน
อืม
<coughs> มันก็คือว่าน่ะกูกูก็บ่จะว่าไปหลาย
ครับ
สังเกตเบิ่งเคยเห็นบ่เลขอาจารย์เขางวดนั่นอาจารย์ ไหนเขาเลี้ยนกันจักเขางวดเจ็ดงวดเนี่ย
ครับ
คือว่านั่นล่ะ
ครับปู
แม่นบ่
ค่ะ
เออกูก็อยู่ป่าพร้อม
ครับ
ก็อยู่คนเดียวอยู่ที่ก็อันตราย
ครับผม
นั่นล่ะ
ครับ
ก็บ่จากเนี่ยคันถึงงวดนี้ก็ปิดสากเลยหยุดสักวัน
หยุดสักก่อนนะปู
ให้มันเขางวดนี้หยุดสักวันเออ
ครับผม
<coughs> มันก็มีซ้ำนี่ล่ะ
ครับปูแหละและตัวเลขชุดนี้นะปูชุดบนนี่นะครับ
มีหกแปดหกห้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์
ครับ
สามสอง
ครับ
อ่ามีมีหากูแต่ว่า เลขอยู่นี่ต้องเข้าแน่นอน
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามือทุดท้ายจะจะตัดสินให้ว่าเลขตัวใดจะมาบนตัวใดจะมาล่าง
ครับ
ค่ะ
<coughs> ตัดสินให้
ครับ
เพราะว่าจังไหนจังไหนมันก็สิถือจนเล่าละเลขนะ
ครับ
ค่ะ
เออร่ำรวยร่ำรวยหมดหนี้หมดสิน
เขาแน่นอนบนล่าง
แน่นอน
ครับผม
เออเอาเอาตามนี้ละ
ครับ
ต่อไปปูก็จะปิดสากมองลงคลิป
ครับ
จะปิดป้ายบังเกิงไว้ยกกันนะ
ปิดป้ายละหามนะปูเนาะ
ปิดลงคลิป
ครับผม
เอาละ
โอ้ ครับ
เอาตามนั้นละเด้อ
แต่ว่าท่านได้ฟันธงบ่ปู
ฮะ
ท่านได้ฟันธงบ่ครับยังท่านได้ยังท่านได้เน้นให้ว่าคู่ใดมันบ่ปู
กับว่าท่านได้ฟันธงให้ดอก
ครับ
เอาไปหาคู่นี่รถ
ครับผม
เออเพราะว่า
ค่ะ
อืม
เมื่อนั้นจังสิฟันธงให้เมื่อท้ายที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดฟันธงให้
ครับ
ค่ะ
อืมครับผม
ครูที่วงกลมให้พร้อม
ครับ
ครับ
ค่ะ
เออ เลขอยู่นี่ถือแน่นอน
ถึงแน่นอน
เออ
โอ้ บนล่างนี่มาแน่นอนมันบ่ปู
บ่พลาดดอก
วิ่งบนนี่วิ่งหกก็ปูเนาะ
วิ่งวิ่งวิ่งในยืนไว้แล้วหก
ครับผม
ค่ะ
โอ้แล้วปู
ล่างนี่สามกับสอง
ล่างนี่สามกับสอง
วิ่ง
วิ่งสามกับสอง
อ่า
ค่ะ
ครับปู โอ้ครับ
ค่ะ
<laughs> ครับปูเนาะ
ว่าหันเราวิ่งยังลาวิ่งยังนั่ง
วิ่งสามปูให้มาสามตัวเดียว
วิ่งสามค่ะ
ว่าว่าหันเราวิ่ง
วางหันวิ่งหา
กับยัง
วิ่งหาครับ หากับเจ็ดอ่าปูอ่าหากับเจ็ดครับ
<laughs> เออ
มาหาเจ็ดครับผมมาทั้งบนและทั้งบนทั้งล่างปูถ้าวิ่งหากับเจ็ดอ่ะแล้วก็หาเจ็ดมาตรงตรงๆปู
เออ อืม
โอ้เอาครับท่านผู้ชม
นั่นล่ะ ผู้แค่นี้ก็รู้จักแล้วนี่
แมนครับปู
ค่ะ
อืมแค่นี้ก็รู้จักแล้ว
จับคู่ให้เลยนะครับ ปูให้มาสามเนาะปูเนาะปูบอกวิ่ง
ค่ะ
เออ
สาม
เออ
อืม
ครับปูว่าสามยังกะ
งวดก่อนวิ่งหากับเจ็ด
ครับผม
อืม
งวดนี้ก็วิ่งเท่านั้นก็รู้จักแล้วว่าเลขที่ออกตัวไหนตัวไหน
อืม
อ่า
ครับ
ค่ะ
เอออยู่นี่ละ
ครับปู
ทั้งบนทั้งล่าง
ซื้อลอตเตอรี่เลยนะปู
ค่ะ
เออซื้อลอตเตอรี่หาสลากกินแบ่งรัฐบาลเลย
เนาะ ครับผมครับ
ค่ะ
<coughs> มันนี่ก็รุ่นเลขรางวัลเราสี่ห้าสามสองยังรุ่นกันไป
อ่า อ่า ครับปู
ค่ะ
โอ้
นะ
หกแปดหกห้าเจ็ดศูนย์หกศูนย์นะปูเนาะ
เออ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 
ค่ะ
สามสองนี่แน่นเลยบอกปู <laughs> คือวิ่งล่าง
ก็มันก็ วิ่งอ่ะ
วิ่งสามกับสองครับผมคืองวดที่แล้วนี่ล่างหา
อืม
อืม
กับเจ็ด เนาะปูเนาะ
ค่ะ
อืม
ครับผม
ปู่บอกพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ
อืม
ปู่บอก
ฟังดีๆเด้อค่ะเด้อ
สามกับสองวิ่งลัง
อ่า
อืม
ค่ะถูกแน่นอนปูว่าเนาะค่ะ
ครับ
อืม
อืม
วันที่ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
อืม
ปูจังสิวงกลมให้เนาะค่ะเนาะ
อืม
ค่ะ
ภายในนี่ บนล่างมาให้เห็นเนาะปูเนาะ
เรียนบนล่างกันละ
เล่นบนล่าง โอ้ครับ
ค่ะ
ไม่เท่านี้
อ่าแคปเอาเด้อครับท่านผู้ชมครับมาตามให้แล้วครับปูให้มาล่าง
ค่ะ
สาม
อืม
ละ
สามสอง
ครับลำปูมา จับ วิ่งล่างสามกับสองครับท่านผู้ชมครับ งวดที่แล้วก็หากับเจ็ดเด้อครับผมแคปเอา
อืม
เนาะปู
มันที่ไปอยู่ตัวใดตัวหนึ่งอยู่นี่ทั้งเดียวกับไปน้ำกัน
ครับ
อืม
อื
อืม
ค่ะ
ม
มันก็มีงวดไปตัวเดียวก็มีงวดมาน้ำกันก็มี
ครับครับปู
นี่ก็บ่แน่มันของบ่มีห้าง
อ่า
ค่ะ
อืม
ครับผม
นั่นเจ้าเขาให้ตัวโตมันก็ออกตัวกลับก็มี
ครับปู
ค่ะ
เนี่ยคำมันแตกน่ะนวดนาเลยคือพักก่อนเจ้าก่อน
ครับผม
ค่ะ
บนมีหกตัวเดียวนะปูเนาะ
ออกตัวเดียวบน
หกตัวเดียว ครับหกแปดหกห้า
เออ
แล้วปูเจ็ดศูนย์หกศูนย์นี่เด้
เออ
กระติดไปน้ำเล่นบ่ครับ ชุดนี้
เออต้องมีอยู่นี่ละนี่อยู่นี่ละต้องมี
อ่า ต้องมีอยู่ในนี่
หรือจะออกเจ็ดศูนย์บ่หรือจะออกหกศูนย์บ่หรือจะออกตัวนี้บ่หรือตัวนี้บ่หรือตัว้นี้
ครับผม โอ
ค่ะ
บ่เนาะ
ครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ปูปูเจ้าค่ะล่องเน็กให้จักโตด้วยเจ้าค่ะ
เลขบ่
ค่ะ เน็กเอามาตัวหนึ่งเลยค่ะ
มันก็มันก็มีอยู่ละ
เน็กลองเบิ่งดูค่ะ เออมีอยู่ค่ะเอาเอาปูซี่ให้
มันก็มีอยู่ละเลข
ให้เบิ่งเลยค่ะ
เออมันต้องมี
เอาจักโตก็ได้ค่ะ เอาจักโตค่ะ
ให้ เอฟ ซี
ซี่ให้ได้ค่ะ
เดี๋ยว
มันก็มีตัวนี้ละเลขก็ได้
อ่า
ค่ะบ่เอาซี่ตัวที่ปูมักที่สุดค่ะ
ปูก็มักสามสองกับหกแปดละ
ค่ะ
อ่า
ซี่ได้ค่ะซี่ได้ค่ะปูซี่ได้ค่ะ
อ่าอ่า มักสามสองกับหกแปด
ค่ะ
ก็ว่าก็มักไปมักมันละ
ค่ะค่ะ
เนาะปูเนาะเอากระติดไว้ครับท่าน
ได้ยินแล้วนะครับ
ค่ะ
ผู้ชมครับ
เออเลข
ฟังปูเว้าเด้อค่ะ เด้อปูเพิ่นว่าปูมักสามสองกับหกแปดเนาะค่ะ
อืม เลขสวยเลข
นั่นแหละครับ ปู่ก็ให้มาแล้วนะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วกดติดตามกดไลค์กดแชร์ นะครับผู้ใดมีบุญวาสนาต่อกันขอให้ถูกรางวัลครับ สวัสดีครับ